พูดถึง ตำแหน่งผู้จัดการทีมแบบรักษาการแทนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตอนนี้มันก็ยังมีแต่ข่าวนะฮะก็ยังไม่ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะแต่งตั้งใครตอนนี้นอกจากโอเลกุนาโซชาที่เป็นตัวเต็งแบบจ๋าๆเลยก็มีอีกคนหนึ่ง ที่มีโอกาสที่จะมาคุมทีมปีศาจแดงมาคุมบังเหียนของพลพรรคปีศาจแดงแบบชั่วคราวเช่นกันนั่นก็คืออดีตดาวเตะของปีศาจแดงนะครับอย่างไมเคิลคาริกหรือที่เด็กผียุคใหม่ๆใช่ไหมเรียกเขาว่าคุณประหลัดท่านประหลัดตอนแรกผมก็งงนะเอ๊ะธรรมดานี่ไม่ได้เรียกเขาว่าท่านประหลัดไม่ได้เรียกเขาว่าคุณประหลัดเขาไปรับราชการอยู่ที่อำเภอไหนอะไรยังไงทำไมเด็กผีถึงไปเรียกเขาว่าท่านประหลัดก็เลยไปสอบถามมานะฮะก่อนจะได้ความว่าไอ้ที่เรียกเขาประหลัดเนี่ยมันมาจากคำว่าคาริกคือประหลัดคาริกหรือถ้าพูดเร็วๆประหลัดคาริกประหลัดคาริกประหลัดคลิกประหลัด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 คาริกคาริกประหลัดขีกไอสัตว์โอ้โหเฮียประหลัดขีกดีไม่ใส่ทานถ้าใส่ทานนี่หัวควงเลยสัตว์อยู่ดีพี่ว่าดีเขาไปเรียกเขาท่านประหลัดมาจากคำว่าประหลัดคาริก <laughs> นะก็เป็นชื่อที่แหมน่ารักน่าตบดีเหมือนกันนะครับคาริกเนี่ยนะครับก็แขวนสตั๊ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งในตำนานและการประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายเป็นตัวแทนของรอยคีนในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแต่เล่นกันคนละสไตล์นะครับตอนที่คาริกเล่นอยู่เนี่ยนี่ขนาดตอนนั้นนะแมนยูยังยิ่งใหญ่นะก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์ชอบแปะออกข้างอะไรอย่างเงี้ยชอบดูแบบเล่นแบบมีแต่แปะออกข้างจริงๆเล่นมีประโยชน์หลังจากที่แขวนสตั๊ดนะครับไมเคิลคาริกก็มิได้ไปไหนนะเขาแขวนสตั๊ดในยุคที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีโชเซ่มูรินโญ่เป็นผู้จัดการทีมก็เลยเข้าไปอยู่ในทีมสตาฟ ใช่ไหมก็พูดง่ายว่าเอานักเตะเก่าเนี่ยแหละเอามาสานสัมพันธ์เอามาเป็นกาวใจเอามาเป็นคนที่รู้วัฒนธรรมของสโมสรมูรินโญ่ก็เอาเข้ามาอยู่ในสตาฟเช่นเดียวกับตอนนั้นก็แต่งตั้งไอ้คิรันแมคเคนนานี่แหละนะครับก็เอาเข้ามาพร้อมกันกับแมคเคนนานะครับให้มาเป็นโค้ชนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณตอนนั้นหลังจากที่โชเซ่มูรินโญ่ถูกปลดออกจากตำแหน่งคาริกก็นะครับก็ช่วยงานไม่ได้ไปไหนเหมือนกันก็ช่วยงาน ไม่ใช่ไลอันกิ๊กก็ช่วยงานโอเล่กุนนาโซชานี่แหละเมื่อกี้ปากไวนะก็ช่วยงานต่อเขาไปดึงโอเล่กุนนาโซชามาจากโมนะครับก็ให้คาริกเนี่ยมาเป็นนะผู้ช่วยของโอเล่กุนนาโซชาและเมื่อโอเล่กุนนาโซชาถูกตะเพิดออกจากตำแหน่งนะครับก็ใช้ไมเคิลคาริกเนี่ยขึ้นมารักษาการแทนคุมบังเหียนปีศาจแดงนะครับสั้นๆ3เกมแต่เป็น3เกมที่ต้องบอกว่าโอ้โหสะเดามากสถิติไมเคิลคาริกคุม3เกมนี่คือนัดแรกนะครับบุกไปชนะบียาเรอัลถึงถิ่นเลยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะบุกไปชนะ2-0ต่อมาครับกลับมาเล่นใน พรีเมียร์ลีกบุกไปเยือนนะครับบุกไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กลับออกมานะครับพร้อมกับ1แต้ม ก็ถือว่าโอเคนะไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่แพ้เจ้าถิ่นอย่างเชลซีและเกมที่3นี่คือทีเด็ดเลยเจอกับอาร์เซนอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและก็สามารถยัดเยียดความปราชัยให้กับไอ้ปืนใหญ่ได้สำเร็จแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉือนชนะอาร์เซนอลไป3-2นะฮะเห็นไหมครับว่า3นัดเนี่ยชนะ2เสมอ1และก็เป็นเกมบิ๊กแมตช์เนี่ย2นัดเลยทั้งเสมอเชลซีแล้วก็เฉือนอาร์เซนอลก่อนที่จะมอบตำแหน่งนะครับกุนซือชั่วคราวไปจนจบฤดูกาลให้กับลาฟลังนิกหลังจากนั้นครับฤดูกาล 2022-2023 ไมเคิลคาริกก็ได้ขึ้นเป็นกุนซือใหญ่แบบเต็มตัวเลยกับมิดเดิลสโบรในศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับตอนที่โบโรแต่งตั้งท่านประหลัดไปเนี่ยตอนนั้นโบโรสถานการณ์ย่ำแย่นะครับตกต่ำมากแล้วก็ล่วงหล่นลงมาอยู่ในอันดับที่21ของตารางแชมเปี้ยนชิพเขามี24ทีมโบโรอยู่ทีมนะอันดับที่21แต่พอคาริกไปทำเนี่ยโอ้โหผลงานเปรี้ยงปร้างนะครับฟอร์มการเล่นของโบโรเนี่ยอยู่ดีๆก็พลิกขึ้นมาร้อนแรงนะครับ23นัดแรกที่คาริกคุมทีมเขาทำให้โบโรเนี่ยชนะถึง16นัดจากอันดับที่21ของตารางตอนเข้าไปคุมทีมใหม่ๆจบฤดูกาลได้อันดับที่4นะครับได้เพลย์ออฟแต่น่าเสียดายนะเพลย์ออฟเลื่อนชั้นเนี่ยก็เกมแรกพูดง่ายว่ารอบตัดเชือกอ่ะก็ไปพลาดท่าพ่ายแพ้โคเวนทรีนะฮะก็เลยไม่ได้เลื่อนชั้นพอมาอีกฤดูกาลหนึ่งนะครับ 2023-2024 ผลงานโบโรก็ถดถอยลงจากอันดับ4ตอนที่คาริกคุมฤดูกาลแรกนะถอยลงมาอยู่อันดับ8มาจบอันดับที่8ก็ไม่ได้เพลย์ออฟแล้วก็เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งนะครับฤดูกาลที่3ทำเนี่ยตอนที่คาริกคุมเนี่ยโบโรอยู่อันดับที่10ของตารางนะผลงานสร้างชื่อก็เนี่ยแหละครับดึงจากโซนตกชั้นนะครับการดิ้นรนหนีตกชั้นขึ้นมาเพลย์ออฟได้สำเร็จแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือเมื่อ2ฤดูกาลก่อนไมเคิลคาริกเคยพาโบโรทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศคาราบาวครับนะครับแต่ว่าไปเจอของแข็งไงถ้ายังจำกันได้ชนะเชลซีด้วยนะเกมแรกอ่ะเล่นในบ้านนะชนะเชลซีกระดีกระดากันใหญ่พอไปเยือนเดอะบริดจ์บ้านของสิงห์บลูส์นั่นแหละโดนเขาเรียกว่าถล่มโถส้วมเละเทะ 6-1 นะครับก็มาไกลที่สุดนะฮะคือรอบตัดเชือกคาราบาวครับก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าโบโรเนี่ยไม่ได้เดินทางไปถึงรอบรองชนะเลิศบอลถ้วยนะบอลถ้วยสำหรับคุณหนูรายการนี้นี่ก็โอ้โหเกิน20ปี นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไมเคิลคาริกก็อยู่ในสถานะเตะฝุ่นอยู่ว่างงานอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตที่จะเข้ามารับหน้าที่พ่อใหญ่แห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบชั่วคราวต่อจากรูเบนอโมริมนะครับหรือก็เป็นได้คือเข้ามาพร้อมกับโอเลกุนาโซชาก็เหมือนเดิมคือให้โซชาเป็นเฮดโค้ชนะครับแล้วก็ให้คาริกเนี่ยเป็นมือขวาแต่ถามผมนะคือผมอะเคยประกาศไว้แล้วไงว่าผมมองว่าการเอา นาลูกอมนะฮะโอเลเจนกลับมาเนี่ยไม่น่าจะ work หรอกเพราะว่าผลลัพธ์มันน่าจะเหมือนเดิมมันเห็นอยู่แล้วนะครับว่าให้โอเลโซชาคุมทีมในระยะยาวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาบางคนไปโทษบอกโอ้โหโรนัลโดเข้ามาทำให้เสียระบบไอ้เหี้ยผมฟังแล้วจักจี้นะฮะถ้าผมเป็นผู้จัดการทีมแล้วมีคนเอาเครื่องจักรถล่มประตูแบบโรนัลโดมาให้เนี่ยมันต้องหาทางใช้ให้ได้แล้วก็ที่สำคัญยังมโนกันไม่เลิกนะฮะตอนคริสเตียโนโรนัลโดมาในยุคของโอเลกุนาโซชาแมนยูไม่ได้ pressing ไม่ได้บีบสูงไม่ได้ pressing ไม่ได้อะไรเลยจะมาบอกโอ้ยโดไม่ press ผมก็ไม่เห็นใครมันก็ press ตอนนั้นน่ะนะตอนนั้นไม่ได้เล่น pressing อะไรอยู่แล้วมโนกันไปเองนะครับแล้วก็ไปบอกว่าเอ้ยนี่ไงคริสเตียโนโรนัลโดทำระบบเสียไอ้เหี้ยแม่งเอาเครื่องจักรถล่มประตูมาให้ผมกลับมองว่าไอ้ที่โซชาได้อันดับสูงๆในพรีเมียร์ลีกอ่ะกับพี่โดแม่งยิงกระจายนะฮะเถียงว่าดีกับหลักฐานก็มีคริสเตียโนโรนัลโดมันยิงกระจายอยู่คนเดียวอะไรแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า คือเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันเห็นผลลัพธ์ไปแล้วถ้าเอากลับมาใหม่ถ้าเป็นโอเลกุนาโซชาใหม่อีกรอบนึงผลลัพธ์ไม่น่าจะแตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่แม้ว่าจะทำมันแบบแหมมีความโรแมนติกอุ้ยไม่เอาไม่ได้เกี่ยงค่าตัวพร้อมเรียกว่ามาด้วยใจอยากจะมาแก้ตัวไม่เอาผ่านแล้วให้มันผ่านไปดีกว่า ส่วน ไมเคิลคาริกเอาตรงๆนะฮะคือไอ้3นัดที่เคยคุมช่วงสั้นๆเนี่ยมันวัดอะไรไม่ได้มันไม่ใช่บทพิสูจน์ต้องดูระยะยาวอ่ะง่ายๆตัวอย่างก็อย่างโอเลกุนาโซชานี่แหละหรืออย่างตอนที่พี่ม้าคุมแมนยูระยะสั้นมันก็ดีพอไปคุมเลสเตอร์ระยะยาวก็ตกชั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้3นัดที่คาริกเคยคุมก็เอามาเป็นสถิติเอาไว้คุยโวนิดๆหน่อยๆได้นะครับแต่เอามาเป็นบทพิสูจน์ความสามารถเนี่ยไม่ได้ของแบบนี้ต้องดูระยะยาวผลงานของคาริกในฐานะกุนซือโบโรก็จะว่าดีก็ดีจะว่าไม่ดีก็ไม่ดีสถิติ win rate เนี่ยก็สักประมาณ 46% ไม่ถึง 50% ด้วยซ้ำมันก็จะมีคำอีกอ้าวก็ตอนนั้นทรัพยากรองค์ประกอบทีมมันอาจจะไม่เหมือนแมนยูในตอนนี้อ่ะอันนี้ก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ถามผมนะครับผมก็มองว่าทั้งโซชาทั้งคาริกไม่น่าจะ work ทั้งคู่นะทีเนี้ยถามว่าเอาไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่มันไม่ work ทั้งคู่แล้วมึงจะเอาใครตอบนะฮะคำตอบของผมก็คือกูก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้สัตว์นะแต่จะเอามาก็ไม่ติดนะไม่เอามาถ้าจะแต่งตั้งทั้งโอเล่หรือคาริกคนใดคนหนึ่งหรือมาคู่กันก็โอเคมึงเลือกไปแล้วว่ายังไงก็ว่าตามกันก็ให้คุมถึงแค่จบฤดูกาลแล้วก็ค่อยมาคัดสรรมาคัดกรอง มาไต่ตรองมาพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนกันใหม่เอาตรงนั้นดีกว่าตรงนี้ก็ดูไปก่อนแหมคิดแล้วก็น่าโมโหไอ้เฟลเชอร์มึงนี่แม่งนะไม่รู้จักไปเรียน pro license มานะครับมาเรียนแค่ A license คุมได้แค่12สัปดาห์ผมก็งงอยู่นะอ่ะก็ในเมื่อมันคุมได้12สัปดาห์ก็3เดือนมึงก็ให้มันคุมไปดิ3เดือนเอาง่ายๆเอาแค่ไอ้รักษาการแทนเนี่ยถ้าจะเอาคนมาแทนเฟลเชอร์มึงก็ต้องคิดหนักๆนะในเมื่อเฟลเชอร์มันคุมได้3เดือนก็ให้มันคุมไปก่อน2เดือนแล้วก็คิดหนักๆว่าจะเอาใครมาต่อจากเฟลเชอร์แล้วคุมจนจบฤดูกาลแค่นั้นเองเหี้ยยากอะไรนักหนา